ค่ะคุณผู้ชมคะมาสู่ช่วง Good Choice นะคะ วันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณเรื่องของความริ้วรอยต่างๆนะคะ วันนี้ต้องมาคุยกับน้องโบเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องโบมีอะไรมาโชว์ มีอะไรมา
มีอะไรมาโชว์ วันนี้มีเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ทำให้ตัวโบเนี่ยไม่ต้องไปเอาเข็มทิ่มเข้าหน้า ไม่ต้องไปเจ็บตัว
อืม
ไม่ต้องไปเสี่ยงกับความอันตรายแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าโบเนี่ยจากเมื่อก่อนที่แบบหน้าแก่เพื่อนเรียกป้าโบ ป้าโบ ป้าโบคือแก่มากจริงๆค่ะพี่หนูเล็กใช่
อย่างนั้นเหรอ
กลับมาเป็นคนที่แบบเฮ้ยดูสาวแรกรุ่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จริงค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ตัวเดียวเลย
จริงเหรอไหนบอกมาสิมันคืออะไร
ใช่ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเดอเจมนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนชีวิตโบ เปลี่ยนหนังหน้าโบ คือต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าโบอ่ะคือแก่ถึงขนาดที่แบบว่าเราอ่ะตอนนั้นเท้าความก่อนเลยเรียนมหาวิทยาลัยจบใหม่ๆ
<laughs> อืม
หนูเรียนจบปุ๊บ หนูก็ไปทำงานตามออฟฟิศปกติเหมือนคนอื่นทั่วไป
ค่ะ
แล้วหนูเนี่ยเป็นเด็กเข้าใหม่ แต่ทุกคนเนี่ยคิดว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่อยู่มานานมากแล้วดูแก่วิชามาก
อ๋อ
แล้วทุกคนก็เรียกว่าพี่โบป้าโบ แล้วคนเหล่านั้นน่ะที่เขาเรียกโบว่าพี่กับป้าเนี่ยคือเขาอายุมากกว่าโบหมดเลย
งั้นขออนุญาตถามน้องโบอายุเท่าไหร่
ปัจจุบันใช่ไหมคะ ปัจจุบันเนี่ย33 ปีค่ะ 33 ปี
33
แต่ว่ารูปที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ 22 ปีเท่านั้น คือ 22 ปีแล้วคือดูหน้าโบสิคะแบบว่าแก้มห้อย
หรอ
มีริ้วรอย หน้าหมองคล้ำ มีรอยสิว แล้วก็มีสิวปะปลาย แต่ที่สำคัญคือเหมือนแบบหน้าเราอมแดดตลอดเวลา หน้าเราดูหมองคล้ำเหมือนคนโดนของ
อืม แล้วมันฟื้นฟูขึ้นมาได้ยังไง
มันฟื้นฟูขึ้นมาได้คือมันต้องเป็น step ก่อนค่ะพี่หนูเล็กหนูจะเล่าให้ฟังคือ
อืมอืม
ก่อนที่มันจะมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยมันก็พังมาหนักต่อจากนั้นเหมือนกันคือเราหน้าแก่แล้วปุ๊บเราก็ไป
อืม
search ค่ะ อยากหน้าใสเร็วๆอยากหน้า bling เร็วๆเราก็ไปใช้ครีมตามอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ที่เขาบอกว่า เฮ้ย7วันดีขึ้นเลย3วันหน้าเด้งขึ้นมาจนสังเกตได้
แล้วเป็นแล้วดีไหม
ดีค่ะพี่หนูเล็กดีแบบเด้งหน้าขาวตัดคอเลยค่ะแต่แสบหน้ามาก
อืม
แสบแบบโดนไฟแบบนี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
โดนแดดไม่ได้คือแสบถึงขนาดที่พอเราหยุดปุ๊บไม่เกิน3วันค่ะ
อืม
สิวทุกชนิดที่มันมีอยู่ในโลกมันขึ้นมาบนหน้าโบเลย คือสิวที่มันเกิดไม่จบไม่สิ้นปัญหาริ้วรอยปัญหาหน้าแก่ก่อนวัยที่โบมีในตอนนั้นเพียงอายุแค่ 22 ปีนะคะ
อืม
คือมันเกิดจากผิวหน้าของเราไม่แข็งแรง
อืม
มันเกิดจากต้นตอ คือเราก็เลยอ่ะโอเค ลองมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่า เลยมีพี่ดาราท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่รู้จักเลยเนี่ยเขาก็แบบเห็นหน้าเราคงแบบไม่ไหวแล้วสงสารมากอะไรอย่างนี้เลยแนะนำให้รู้จักกับเดอเจมซึ่งพอเราเห็นหน้าพี่เขาพี่เขา40หน่อยๆแล้วค่ะแต่หน้าเขาเด็กกว่าเราแบบหน้าเขาเด้งมากอะพี่หนูเล็ก
อืมค่ะ อืม อืม
เราก็เลยแบบว่าโอเค ในเมื่อหน้าเราเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วพี่เขา confirm ขนาดนี้ว่าเฮ้ยน้องโบใช้เลย มันดีจริงๆ
อืม
น้องโบใช้แล้วน้องโบจะชอบ น้องโบจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะมันปลอดภัย
โห
เราก็เลยใช้ค่ะ ปรากฏว่าคือพอโบใช้เดอเจมตัวนี้ค่ะโบท็อกเซรั่ม
ไหนมันคืออะไรคะ
ขวดนี้ค่ะพี่หนูเล็กตัวนี้มันเป็นโบท็อกเซรั่มนะคะ
อืม
มีสกรีนที่ขวดด้วยว่าโบท็อกเซรั่มที่โบเกริ่นืไว้ตอนแรกว่ามันทำให้โบได้เลยค่ะ
อ ม ลองได้ไหม
ตัวนี้ที่โบเกริ่นไว้ว่ามันทำให้โบเนี่ยไม่ต้องไปฉีดอะไรเข้าหน้า
อ่ะ
ไม่ต้องเอาเข็มทิ่มเข้าหน้า คือนอกจากตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสิวหน้าให้หน้าโบดีขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องริ้วรอยของหน้าโบด้วยนะคะ
อืม นะคะ
โบใช้ไปเอง1สัปดาห์เพื่อนข้างบ้านทักเลยอะ
อา
แม่ก็ทักค่ะ
ว่า
แม่ก็ทักว่าแบบ เอ้ยไปหาหมอเจ้าไหนเจ้านี้ดีนะ
อ๋อ
หน้าดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยโบก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้หาหมอค่ะแม่อันนี้คือใช้แค่เดอเจมโบท็อกเซรั่มเลยเราก็เริ่มดีใจมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตบอกเบอร์ก่อนเลยนะคะ
อืม
ใครที่มีปัญหาหน้าแก่ก่อนวัยนะคะ หรือว่าไม่อยากให้หน้าเราเนี่ยดูแก่นำอายุเยอะๆเหมือนโบ หรือว่าตอนนี้ใครที่อายุเยอะแล้วอยากให้หน้ากลับมาดูเด็กนะคะ
อืม
วันนี้โทรมาเลยค่ะที่ 021263118 ค่ะ 021263118 นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้เลยนะคะ ขวดนี้ที่พี่หนูเล็กทาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โบท็อกเซรั่มขวดนี้เนี่ยปกติราคา 3,500 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ facial cream ค่ะ ปกติราคา 2,000 บาทรวมกันเป็น 5,500 บาท
อืม
แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมเลยนะคะ เฉพาะรายการนี้ค่ะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ 2,700 บาทเท่านั้นนะคะ 2,700 บาทยังไม่พอคุณผู้ชม
อืม
ถ้าเกิดโทรทันที่ 50 สายแรก เราจะแถมนะคะเดอเจมโบท็อก cleansing foam ให้อีก 1 ชิ้น แต่ยังไม่หมดดีค่ะพี่หนูเล็ก
ไม่หมด
ไม่หมดคือ 2,700 3 ชิ้นยังไม่พอ เราแถมอีกค่ะ เป็นเดอเจมโบท็อกเซรั่มอีก
อะไรคะ
1 ขวด
โอ้โห
คือ 4 ชิ้นนี้คุณผู้ชมค่ะสรุปง่ายๆ
รวมกันไป
เกือบหมื่นบาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
อ่า
2,700 บาทเท่านั้นที่ 021263118 ค่ะ 021263118 แต่ว่าจำกัดที่ 50 สายแรก เพราะฉะนั้นรีบโทรให้ทันนะคะ หรือว่าใครถนัดแบบแชทไลน์เราก็มีนะคะ add ไลน์
อืม
ID มาเลยค่ะที่ @wmshop ค่ะ ได้เหมือนกัน
อยากรู้จังเลยมันคืออะไรมันมีคุณสมบัติหรือมันส่วนประกอบมันคืออะไรทำไมถึงทำให้อืม
สารสกัดในนี้ใช่ไหมคะสารสกัดในนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจากที่โบใช้เอง คือโบดูแล้วเนี่ยสารสกัดหลักๆจะเป็น diamond powder ทัวมาลีน คอลลาเจน แล้วก็เปปไทด์นะคะ คือ 4 ตัวนี้เนี่ยช่วยมากในเรื่องของผิวหน้าโบที่โบรู้สึกได้เองแล้วใช้เองมาตลอดระยะเวลาเกือบ 5 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยของโบ
อืม
ใต้ตา คือถุงใต้ตาโบมีหนักมาก มีริ้วรอยหนักมากโบท็อกเซรั่มขวดนี้สามารถทาใต้ตาได้เลยนะคะใช่คือทาได้เลยริ้วรอยร่องน้ำหมากของโบทาได้เลยและที่สำคัญเนี่ยแม่โบค่ะพี่หนูเล็กเอาไปใช้ด้วย
อืม น่าเห็นไหม อืม
คือจากที่ทักว่าเอ้ยหน้าลูกทำไมดีขึ้นหลังจาก1อาทิตย์แม่โบก็เอาเซตเนี้ยไปใช้
อืม
แล้วปรากฏว่าเพื่อนแม่ก็ทักว่าเอ้ยทำไมหน้าดูเด็กหน้าดีขึ้น
อืม
เพื่อนแม่ก็สั่งต่อ
เหรอ
แต่ว่าเพื่อนแม่ก็ไม่ได้โปรโมชั่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรที่
อืม
021263118 เดี๋ยวดูมือพี่หนูเล็กที่ทานะคะ
นี
เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูเลย
่ เดี๋ยวเราดู
เมื่อกี้พี่หนูเล็กทาข้างนี้
ทาข้างนี้ค่ะทาข้างซ้าย
ข้างนี้นะคะ พี่หนูเล็กทาแล้วรู้สึกไงบ้างคะความรู้สึกครั้งแรก
ก็เออเนื้อมันแตกต่างนี่ดูความไอ้นี่ของมันคือจะบอกว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมันนุ่มเหมือนกันนะแล้วก็ คือก็คือเบาบางแล้วซึมง่ายมาก
ใช่ค่ะซึมง่ายมากคือตัวเนื้อเซรั่มตัวนี้เนี่ยพอบีบออกมาเดี๋ยวโบบีบให้ดูอีกหนึ่งครั้ง
อืมอืม นุ่มเลยเนี่ย
มันเหมือนว่าเฮ้ยมันจะหนักไหมมันจะดูหนาไหมคือโบจะแตะให้ดูนะคะ อันนี้คือไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วนะคะคือเราทาไปแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
อืม
มันก็จะซึมหายเข้าไปเลยฟึบ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ คือตื่นมาตอนเช้าโบทาตัวนี้ไปอ่ะตอนเช้าโบดูรูขุมขนของตัวเองอ่ะรู้สึกแบบมันกระชับขึ้น
เออเห็นไหม
แล้ววันต่อมาเนี่ยคือแต่งหน้าติดทนดีมาก
โอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่แล้วอย่าบอกนะโปรโมชั่นมีน้อยเนี่ยคือกี่สายคะให้กี่สาย
น้อย ตอนแรกให้ 50 แต่ว่าตอนนี้น้องแจ้งมาว่าเหลือแค่ 32 สายแล้วนะคะ จากโปรโมชั่นเซตหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
4 ชิ้นนะคะ ที่โบแจ้งไปว่าเกือบ 10,000 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,700 บาทเท่านั้น
ขอเพิ่มได้ไหมอะ
ไม่ได้ค่ะพี่หนูเล็กของดีมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรให้ทัน
คุณผู้ชมโอ
รีบโท โทรให้ทันที่ 02-126-3118 ค่ะ 02-126-3118 นะคะ
นี่ อืม
รีบโทรให้ทันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโบมาบอกวิธีใช้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่แบบอยากรู้วิธีใช้มันใช้ยากไหมมันยุ่งยากไหมนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยโบท็อกเซรั่มนะคะ ที่โบบอกว่าใช้แล้วเนี่ยโบรู้สึกว่ามันทำให้หน้าโบยกกระชับขึ้นได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
หลุดความหน้าแก่ไปเลยนะคะตัวนี้ทาตอนกลางคืนนะคะคุณผู้ชมก่อนนอน
อืม
ตัวเดียวจบปิดไฟนอนได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาจะรู้สึกเหมือนโบทันทีว่ารูขุมขนกระชับนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย
นี่
facial cream นะคะ ทาตอนเช้าทาตัวนี้เสร็จแล้วแนะนำให้ทาครีมกันแดดต่อนะคะ
อืม อ๋
แล้วก็แต่งหน้าออกจากบ้านได้เลยสวยใสบิงแบลไปเลย
อ ทาก่อนทาครีมกันแดดเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ facial cream เราทาบำรุงผิวหน้า
อืม เวลาทาทายังไง
คือเวลาทานะคะ แนะนำให้แตะ 5 จุดบนใบหน้า 5 จุดสำคัญบนใบหน้า
อืม อืม
แล้วอย่าถูอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหน้าจะย่น
อืม
ให้ปาดขึ้น
อืม
ปาดขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น แล้วปาดขึ้นอย่างอ่อนโยนนะ บางคนทำอะไรแรงๆกับหน้า มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอย แล้วก็เกิดสิวได้ค่ะ
อืมใช่นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนเนี่ยตอบโจทย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเดอเจมเนี่ยขายมากว่า 5 ปีแล้ว ตัวโบเองก็ใช้มา
โอ้
4 ปีกว่าแล้วนะคะ
นะคะ
ตอนนี้เหลือ 19 สายแล้วค่ะ ที่ 02-126-3118 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ
โอ้โห
ที่ @wmshop ค่ะ
อ่ะ เอาละก่อนจะจบจากกันไปไหนบอกอีกทีรวมกันแล้วมีกี่อะไรบ้างคะที่แถม
หยิบให้ดูนะคะอีกหนึ่งครั้ง
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
4ชิ้นในมือเรา 2 คนนะคะ จากหลักหมื่นจ่ายเพียงแค่ 2,700 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมค่ะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้โห
50 สาย
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ 19 สายแล้ว ที่ 02-126-3118 เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ถึงบ้านคุณผู้ชมทันทีเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบมากๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเชิญมาอีก วันนี้ขอบคุณน้องโบค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปพบสิ่งดีๆกันในรายการค่ะ